สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็ยังอยู่ที่นี่ค่ะไข่จิ๋วโคนันของเรามีเยอะมากเลยนะคะทุกคนน่าจะประมาณ สิบยี่สิบ ตัวเลยก็ว่าได้นะคะ สิบยี่สิบ ไข่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าไข่ต่อไปเป็นอะไรคะน้องอิง
เอาสีสีส้มกับสีเหลืองมีสองไข่เอาไหน
นี่ค่ะ อ้าวสีส้มก่อนอันนี้คือตัวที่สี่สีส้มเยอะเอาสีส้มก่อนอันนี้คือตัวที่สี่นะคะตัวแรกเป็น
โอเค ตัวแรกเป็นซูบารุ
ซูบารุ
โคนัน
โคนันแล้วก็
ยิน
ยินซังนะคะคลิปที่แล้วยินของเราน่ารักมากสนุกมากใครอยากไปดูยินนี้ไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะคะทุกคน นี่ค่ะโคนัน
โคนันเหรอ
นี่ค่ะตัวนี้คือตัวลำดับที่
โค นัน ตัวลำดับที่
นี่ ค่ะ นี่นี่ อันนี้คือตัว
สี่สิบ
สี่สิบค่ะทุกคนนี่ค่ะโคนันตอนฉากตอนที่โคนันไปเที่ยวทะเล
ไปเที่ยวทะเลแล้วเจอ
แล้วเจอใครแล้วเจอไอ
อากาอิ
อ่าแล้วเจอกักอากาอิชินิจินะคะทุกคน
อากาอิชูอิจิ
อ่ะชูอิจิไม่ใช่ชินอิจิหรอนี่ค่ะ
จิคือ
อ้าวไหนละกล้องไม่จับ กล้องกล้องกล้องไปไหนอ้าวนี่ค่ะฐานค่ะทุกคน กล้องไม่จับนะคะ อูมาแล้วทุกคน ไหนดู ขา
ขาเล็กกันตะเกียบเลย
ขามาก ขาเล็กมากแล้วขามาข้างเดียวทำไมไม่ใส่ขามาด้วยกันนี่ค่ะกางเกงกับขาอีกข้างหนึ่งนะคะมันถอดได้ไหม
ครับไง
อันนี้ถอดไม่ได้นะคะ อันนี้คือหัวของโคนันนะคะทุกคน อันนี้คือตัวค่ะตัวค่ะมาเรามาประกอบตัวกับหัวกันเลย
ประกอบเลยประกอบเลย
โอ้โหขาเล็กมากโคนันมีซิกแพคไหมในซูมซูม
ซิกแพคไม่มี
ไม่มีโคนันเป็นเด็กอยู่นะคะเด็กปหนึ่งนะคะทุกคนแล้วก็
ไม่อันนี้ชินิจิตอนเด็ก
อ้าวชินิจิเหรอโคนันไม่ใช่เหรอ
ชินิจิ ก็ตัวเดียวกับโคนันแต่อันนี้ตอนชินิจิตอนเด็กๆ
อ้าวสับสนอ้าว
ถึงจะคล้ายโคนัน
ตัวกับหัวร่วงสรุปตัวนี้คือ
ชินอิจิอักเออชินิจิใช่
ชินอิจิเหรอ
คุโดชินิจิ
คุโดชินอิจิ สับสนละ
ชินิจิกับโคนันโคนันใส่แว่นตาชินิจิไม่ใส่แว่นตา
อ๋อ
ตอนนี้เป็นตอนที่ไปเที่ยวทะเล
อ๋ออ๋ออ๋อ ตอนนี้คือตอน
ตอนมีเหตุเหตุการณ์ตอนแรก
ตอนที่ยังไม่ได้สลับร่าง
ใช่ใช่ใช่
อ่ะแม่ก็สับสับสนว่าคุโดกับโคนันมันคนเดียวกันทำไมมัน อ๋อมันคนละคนนี่ค่ะทุกคนแล้วก็เถียงกันตั้งนานอันนี้คือคุโด
ชินิจิ
ตอนตอนปหนึ่งตอนที่ยังไม่ได้สลับร่าง
ใช่ใช่ใช่ปตอนป
ใช่ใช่ไหมเขาต้องบอกเขาอย่างนี้บางคนเขาไม่ได้ดูนะลูกนี่ค่ะ
โอเค
ทานเรียบร้อยค่ะทุกคนนี่ค่ะอันนี้คือคุโดนะคะ
ขาหลุด
นี่แล้วดูรายละเอียดของเขารองทงรองเท้าคือแบบ รายละเอียดเขาแบบ เนียบมากนะคะกางเกงขาสั้นตอนเขาไปเที่ยวทะเลกับครอบครัวนะคะ นี่ค่ะ เราจะเอาคูโดไปตั้งตรงไหนอ่ะตั้งตรงนี้ ตัวที่สี่ได้แล้วค่ะทุกคน เอา <laughs> ตัวที่สี่ได้แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปลุ้นตัวต่อไปตัวที่ห้าจะเป็นตัวอะไรไปลุ้นกันเลยค่ะ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะ
พูด
ฝากกดไลค์กด
กดแชร์
กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง
โมริตะ
จำช่องตัวเองยังไม่ได้ บ้านโมริตะ Channel ค่ะ บ้านเราจะมีสองช่องนะคะ จะมีบ้านโมริตะ Family กับบ้านโมริตะ Channel นะคะ
แต่เด็ก
ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
ไม่เห็นเอาลงอีก บ๊ายบาย
บ๊ายบา
อันนี้บ๊ายบาย
ย
คลิปต่อไปตัวที่ห้า stop หยุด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 